สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องขนมวุ้น Channel นะคะ ตอนนี้ขนมวุ้นก็เพิ่งเลิกงานมานะคะ ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มกว่าแล้วเนาะ ฟังไม่ผิดนะคะทุกคนสามทุ่มกว่า เพราะว่าช่วงอาทิตย์นี้ขนมวุ้นก็คือจะทำโอนะคะ แผนกที่ขนมวุ้นอยู่ไม่ได้เปิดโอกันง่ายๆนะคะ ทุกคน แต่ว่าช่วงนี้เหมือนงานจะเยอะนะคะ ก็เลยเหมือนจะได้ทำโอเกือบทั้งอาทิตย์นะคะ ทุกคน แล้วตอนที่กลับมาน่ะ ขนมวุ้นมาเจอเซอร์ไพรส์นะคะ เป็นของขวัญ เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งเลยก็ได้ได้เนาะ จากพี่ FC ใจดีของเรานะคะ ขนมวุ้นก็เลยจะมาแกะกล่องของขวัญแล้วก็มาพูดคุยกับทุกคนด้วยเนาะ <laughs> เพราะว่าที่จริงหลังจากคลิปที่ขนมวุ้นไปเที่ยวที่ทะเลมาใช่ไหมคะ วันนั้นไปแล้วก็กลับนะคะ ทุกคนไม่ได้พักค้างคืนเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้จองที่พักไว้นะคะ ตอนกลับมาถึงนี่ก็ประมาณสามทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ ทุกคนที่จริงจะถึงเร็วกว่านั้น แต่ว่าเรามาในเส้นทางกลับที่ไม่คุ้นชินนะคะ ทุกคนนำทางโดย Siri ไม่ใช่ Siri สิแบบแอปนำทางนะคะ ทุกคน ก็เลยพากันหลงเนาะกว่าจะถึงห้องก็ดึกพอสมควรนะคะ วันนั้นก็ใช้พลังงานไปค่อนข้างที่จะเยอะก็เลยพากันเพลียมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนะคะ ทุกคนว่าในกล่องมีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็ที่บ้านของขนมวุ้นช่วงนี้นะคะ ทุกคนเกี่ยวข้าวแล้ว แต่ว่าเป็นข้าวเหนียว เกี่ยวเป็นข้าวเหนียวเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ แม่บอกว่าข้าวปีนี้นั่นได้ผลผลิตดีกว่า กว่าปีที่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวต้องมาถาเบิ่งสรุปกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าจะได้หลายกว่าปีที่แล้วบ่เนาะ ขนมวุ้นก็มีคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ แต่ว่าอาจจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปมาทักทายทุกคนหลังเลิกงานนะคะ ทุกคนเลิกงานวันธรรมดาก็อย่าเออยังพอมีเวลาเลิกงานหกโมงเย็นถึงห้องประมาณหกโมงครึ่งอะไรแบบนี้ก็ยังพอมีเวลาใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือมาแบบว่าคิดถึงทุกคนนะคะ ถึงจะสามทุ่มจะสี่ทุ่มแล้วเราก็ยังมาทักทายกันได้ขนมวุ้นก็ยังอยู่ในชุดทำงานอยู่นะคะ ทุกคนเพิ่งแบบแบกของเข้ามาในห้องเมื่อกี้เลยนะคะ ทุกคนเนาะอืมบับเบิ้ล <laughs> เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าของมีอะไรบ้าง แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ FC นะคะ พี่แม็กเนาะใจดีมากๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องของขนมวุ้นน้องสาวที่ทำงานอยู่นครปฐมนะคะ ทุกคนน้องเพิ่งออกรถนะคะ ทุกคนเป็นรถจักรยานยนต์เนาะอืมเพราะว่าน้องอยากได้มานานแล้วนะคะ ก็ช่วยๆกันแบบแบ่งเบาภาระแล้วก็ถ้าเราอยากได้แล้วเราหาได้ก็ไม่ผิดนะคะ ทุกคนอืมแต่ก็ต้องมีความรับผิดชอบในการแบบว่าหามาแล้วก็ต้องใช้ ต้องหาต้องแบบไอ้นี่ด้วยตัวเองนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นอยากได้ก็ไม่ผิดเนาะอืม แล้วน้องขนมวุ้นก็เลยบอกว่าแบบว่าเออเดือนนี้ก็อาจจะแบบช็อตๆหน่อยไม่ค่อยมีตังค์หน่อยเพราะว่าก็ต้องจ่ายค่ารถอะไรอย่างเงี้ยค่าเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ พี่แม็กก็เลย ได้ส่งของเป็นอาหารแห้งไปให้นะคะเดี๋ยวขนมวุ้นจะเอารูปให้ดูนะคะนี่ ส่วนทางด้านหนูโฟกัสก็ยังได้ขนมเหมือนกันนะคะทุกคนแต่บางทีอาจจะมีลงคลิปบ้างไม่ได้ลงคลิปบ้างเนาะเพราะว่า <laughs> เสียง เสียงหายแล้วเพราะว่าบางที ถ่ายแล้วมันไม่ได้นะคะทุกคนแสงหรือว่าอะไรมันไม่ได้เนาะ เราจะมาดูกันนะคะว่าในกล่องนี้เราได้อะไรกันบ้างนะคะทุกคน ว้าว อันนี้คืออะไรคะ <laughs> เหมือนจะเป็น เหมือนจะเป็น ภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกแต่มันคล้าย คล้ายโมจิมากแต่น่ากินมากค่ะทุกคน แล้วก็คือวันนี้ใช่ไหมคะขนมวุ้นไม่ได้ไม่ไม่แน่ใจนะว่ามีทำโอหรือไม่ได้ทำโอก็เลยไม่ได้เตรียมข้าวเย็นไปทานนะคะก็เลย ดีที่ว่ามี นมกล่องแล้วก็มีขนมนะคะอืมแต่ว่าก็ด้วยความที่ไม่หิวมากเนาะก็เลยแบบเออยังพอได้เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ก็คงต้องเตรียมไปนะคะเพราะว่าอาจจะทำโอเพิ่มอีกเนาะ ว้าว รสวาซาบิ โปรตีนถั่วเหลือง <laughs> ตอนแรกนึกว่าแคบหมู อันนี้เป็นโปรตีนถั่วเหลืองนะคะทุกคน ว้าวมาอีกแล้วอีกรสนึงอันนี้พี่แม่ก็เคยส่งให้นะคะทุกคนเป็นหลายรสมากอันนี้จะเป็นรสกรีนทีเนาะตอนแรกมันจะมีรส เอ่อฟักทองแล้วก็จะเป็นรสพวก ถั่วเนยอะไรนี่แหละผมจำไม่ได้เลย แล้วก็มีมาม่าเหมาะมากค่ะทุกคนช่วงนี้เพราะว่าขนมวุ้นทำโอเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะพกติดกระเป๋าไปนะคะตอนเย็นกินมาม่าแทนเนาะ แล้วก็มีขนมอันนี้เมจิกอันนี้เพื่อนขนมวุ้นชอบกินมากเดี๋ยวจะให้แบ่งไปให้เพื่อนกินนะคะ แล้วก็ยังมี นี่โจ๊กนะคะทุกคน <laughs> อันนี้คือ กล้วยน้ำว้าว้าว กล้วยน้ำว้า ทุกคน ระหว่างขนมวุ้นกับโฟกัสใครจะเปิดกล่องไอ้นี่คือกัน แต่ว่าครั้งนี้เหมือน ขนส่งจะทำแรงนะเพราะว่ากล่องมัน กล่องมันเสียรูปทรงเยอะมากนะคะทุกคนแต่ยกยกไว้ให้ดูไม่ได้หนักมาก นี่ แล้วก็มี ป๊อกกี้พีจอย ครั้งที่แล้วลองรสนมไปนะคะอร่อยมาก มีว้าว ทูน่าในน้ำเกลือ แต่ก่อนขนมวุ้นจะชอบทำแซนด์วิชนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะทำโอ้ใช่ขนมวุ้นสั่งตู้เย็นมาใช่ไหมคะทุกคน แต่ตู้เย็นยังไม่มาส่งนะคะ เขาบอกว่าจะมาส่งประมาณวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบแปด แต่ว่าขนมวุ้นใส่เบอร์เพื่อนเนาะ เพราะว่า เอ่อ เพื่อนจะพกโทรศัพท์ในที่ทำงานได้มากกว่าขนมวุ้นเนาะ ก็ต้องรอดูนะคะว่าเขาจะมาส่งวันไหน ถ้ามาส่งขนมวุ้นก็จะทำสลัด ไม่ใช่สลัดสิ อ๋อ สลัดก็ทำได้ แล้วก็มีแซนด์วิชด้วยเนาะ ทำแช่แช่ตู้ไว้ <laughs> ลิ้นพันกันแล้วแบบหัวแบบ ทำงานเนี่ยทำทำตลอดเวลาทุกคนแบบมันคิดตลอดเวลาหัวมันก็เลยตอนนี้มันหมุนแบบหมุนหมุนหมุนอย่างนี้เลย ถ้าเอาไว้ทำเป็นสลัดแล้วก็ทำเป็นแซนด์วิชเนาะ เอาไว้ไปกินที่ทำงานนะคะ พูดถึงแซนด์วิชแล้วคิดถึงคุณแม่ <laughs> เพราะว่าช่วงที่ขนมไปอยู่บ้านใช่ไหมคะทุกคนตอนที่ทำแซนด์วิชอะ แม่ก็คือกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มค่ะทุกคนอยากได้เพิ่มตลอดเลย ว้าว มีอันนี้ด้วย เป็นคอนเฟลกนะคะ กินกับนม เดี๋ยวขนมวุ้นจะต้องไปซื้อนมเพิ่มแล้ว แต่เขาบอกว่าเอ่อนมพวก ช่วงนี้จะขนมวุ้นจะอยากกินนมเปรี้ยว แล้วก็เหมือนจะอยากกินพวกนมถั่วเหลือง แล้วก็น่าจะต้องขนมวุ้นที่จริงไม่ค่อยชอบกินนมนมงาดำนะคะทุกคนแต่ว่าเอ่อ เหมือนมันจะมีวิตามินช่วยบำรุงในหลายๆอย่าง ช่วงนี้ก็เลยพยายามจะกินนมที่ผสมงาดำมากขึ้นนะคะทุกคน ไม่ชอบก็ต้องกินอะไรที่มีประโยชน์ก็มักจะเป็นของที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มี รสโนริสาหร่ายเป็นน่าจะเป็นมันฝรั่งนี่นะคะมันฝรั่ง อ่ามันฝรั่ง ว้าว ของโปรดนะคะทุกคนนะคะเยอะมาก เยอะมาก สองสี่หก ถ้าใบเฟิร์นเห็นต้อง อยากได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าน้องขนมวุ้นน้องสาวชอบมาก หนูโฟกัสก็ชอบมากนะคะ สลายคุณแม่ก็ชอบ มีแต่คนชอบ ที่จริงขนมวุ้นก็ชอบนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าราคามันกับกับปริมาณมันไม่ค่อยไม่ค่อยนี่กันก็เลย ไม่ค่อยได้ซื้อกินนะคะ แต่ที่จริงก็คือชอบกินมากแต่ เป็นคนที่ซื้ออะไรก็อยากจะได้แบบมันเยอะๆให้มันอิ่มๆก็เลยไม่ค่อยได้ซื้อกินเท่าไหร่นานๆถึงจะได้กินทีนะคะ ก็เป็นเด็กบ้านๆนะเนาะ <laughs> เลือกคุ้มไปก่อน ว้าว มาม่า มาม่าต้มยำแต่เหมือนว่า เหมือนว่าขนส่งจะทำแรงค่ะทุกคนดู <laughs> น้องเปิดแล้วห่อหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ต้มกินต้มได้ไม่มีปัญหา แต่ครั้งนี้ ขนส่งทำแรงจริงๆค่ะทุกคนแบบกล่องมันหลุดจริงๆครั้งที่แล้วกล่องยังสมบูรณ์อยู่เลย มีห่อใหญ่จัมโบ้มาด้วย โอ้ มีปลากระป๋องด้วย นี่ปลากระป๋องขนาดขนาดเป็นปลากระป๋องปกติใช่ไหมคะที่ซื้อกันเดี๋ยวนี้ขนมวุ้นก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อแล้วเพราะว่าราคามันราคามันสูงมากเนาะเหมือนช่วงที่เราเอ่อ เหมือนเรียนลูกเสือเข้าค่ายใช่ไหมคะทุกคนอาหารที่จะต้องเตรียมก็คือ ปลากระป๋องไข่ แล้วก็เส้นแล้วก็มาม่าใช่ไหมคะเป็นอาหารที่เรียกได้ว่าถ้าเข้าค่ายแล้วต้องมีเมนูพวกนี้เนาะเพราะว่ามันแบบราคามันถูกแล้วมันก็ทำเมนูง่ายๆได้หลายเมนูนะคะแต่ถ้าเป็นปัจจุบันนี้ขนมวุ้นว่าน่าจะต้องเปลี่ยนเมนูแล้วนะคะเพราะว่าไข่ก็ก็ไม่ใช่ถูกๆปลากระป๋องก็ไม่ใช่ถูกๆแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็ยังมีอีกนี่ว้าว อันนี้ขนมวุ้นชอบมากนะคะทุกคนแต่อาจจะมีหลายคนที่ไม่ไม่ค่อยชอบเนาะเป็นปลาราดพริกแต่ขนมวุ้นชอบมากแต่ว่าไม่ค่อยได้ซื้อกินอย่างที่ว่าค่ะทุกคนปลากระป๋องก็ราคาสูงแล้วใช่ไหมคะยิ่งเป็นแบบนี้ยิ่งราคาสูงขนมวุ้นก็เลย ไม่ได้กินมานานมากแล้วนะคะทุกคนเย้แต่ว่าข้าวหมดนะคะ ลูกเป็นลูกชาวนาแต่ว่าซื้อข้าวกินพี่น้องจักมื้อใดสิได้เมือเรือนกลับไปเอาข้าวมากินดอกเนาะ ข้าวตอนนี้ก็อืมคันเอามาตอนนี้คือสิแบบหุงแล้วแบบคือสิหอมคือสิแซ่บแหมข้าวใหม่อะเนาะ แล้วก็ยังมีทูน่าในน้ำแร่ตอนแรกตอนแรกเป็นทูน่าน้ำเกลือใช่ไหมคะอืมอยากได้ตู้เย็นมาเร็วๆจะได้ทำแซนด์วิชไหมจะได้ทำไปฝากจ้าจ๋าด้วยทำให้จ้าจ๋าทานด้วยว้าว ตอนแรกว่าพรีเมียมแล้วทุกคน อันนี้พรีเมียมกว่า อันนี้ไม่เคยเห็นเลยแฮะ ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศ เป็นแบบใหญ่นะคะแบบบิ๊กบิ๊กมากใหญ่มาก ถ้าขนมวุ้นกินน่าจะกินได้สามมื้อนะคะทุกคน ตอนหนึ่งตอนเอ้ยตอนหนึ่งหนึ่งกระป๋องน่าจะกินได้สามมื้อนะคะถ้าสำหรับขนมวุ้นเนาะใหญ่มาก ทำงานมาแบบปวดหัวเหนื่อยๆพอมาได้เปิดกล่องอะไรแบบนี้แล้วมันก็รู้สึกแบบเออมีแรงในการทำงานนะคะทุกคนว้าว เมื่อกี้ขนมวุ้นเพิ่งพูดไว้ว่าข้าวหมดใช่ไหมคะทุกคนดู ที่จริงพี่แม็กชอบส่งของที่แบบว่าเหมือนเหมือนเป็นสิ่งที่ขนมวุ้นขาดแล้วแบบว่าเหมือนเป็นสิ่งที่ขนมวุ้นอยากได้ใช่ไหมคะคิดคิดอยู่ในหัวคิดอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบโอ้อยู่ดีก็แบบได้มาอะไรเงี้ยต้องขอบคุณพี่แม็กมากๆนะคะเป็นพี่ที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยส่งกำลังใจให้กับขนมวุ้นมานานแล้วนะคะทุกคนนานมากน่าจะ ปีหนึ่งได้มาแล้วมั้งคะอืม <laughs> แล้วก็ยังมี เอฟ ซี หลายท่านที่คอยแบบว่าคอยสนับสนุนคอยถามขนมวุ้นตลอดว่าโอเคไหม มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ช่วยเอ็นดูที่จริงที่ขนมวุ้นมาทำงานใช่ไหมคะช่วงนี้ก็ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะปรับตัวแบบ รายจ่ายมันก็เยอะขึ้นนะคะทุกคนรายรับมันก็มีเข้ามาแบบสม่ำเสมออยู่ก็คือเงินเดือนนะคะทุกคนแต่เงินเดือนคือได้หนึ่งครั้งใช่ไหมคะแต่ว่ารายจ่ายก็คือมีเข้ามาในทุกๆวันจริงๆค่ะแล้วก็ ช่วงเดือนสองเดือนนี้ก็ต้องจ่ายอะไรไปค่อนข้างที่จะเยอะมากเนาะเพราะว่าต้องแบบเดี๋ยวก็มีค่าจัดฟันซื้อตู้เย็นซื้อ พวกชุดทำงานหรือว่าอุปกรณ์หรืออะไรต่างๆนี้ก็เพิ่มเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะทุกคนแต่ว่า ขนมคิดว่าน่าจะไม่เกิน สองสาม เดือนนี้น่าจะปรับตัวได้ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะคะทุกคน ก็จะพยายามซื้อของที่จำเป็นก่อนจริงๆนะคะทุกคน ถ้าได้แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรที่ต้อง จำเป็นอะไรขนาดนั้นแล้ว ได้ข้าวมาแล้วข้าวไรซ์เบอร์รี่ ว้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้ขนมวุ้นจะลองหุงดูนะคะทุกคน ดีต่อสุขภาพด้วยนะเนี่ย <laughs> แล้วก็ยังมีในถุงมาอีกนะคะทุกคนในถุงนี้คืออะไร ว้าว ถุงยังชีพ เรียกได้ว่าเป็นถุงยังชีพเพราะว่าในนี้มี เป็น เอ่อแชมพูนะคะทุกคนอันนี้เป็นแชมพู เป็นแชมพูซันซิลเนาะ แชมพูซันซิล ว้าว กลิ่นน่าจะหอมนะคะทุกคน <laughs> มีซันไลท์ด้วยซันไลท์ที่ห้องก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็คือ น่าจะใช้ได้ สามสี่ เดือนเลยนะคะทุกคน สำหรับห้องขนมวุ้นเนาะ แล้วก็ยังมีนี่นะคะทุกคนใน เป็นผงซักฟอกเนาะ ว้าวเป็นสูตรน้ำด้วยนะคะทุกครั้งที่ขนมวุ้นไปซื้อผงซักฟอกก็ซื้อเป็นห่อเล็กๆมาเนาะเพราะว่าแบบเออก็คิดว่า อะไรที่ประหยัดได้หน่อยก็ประหยัดนะ <laughs> ทุกคนก็เลยไม่ได้ไม่ได้ซื้อห่อใหญ่มาเนาะแต่อันนี้ ห่อใหญ่มาก น่าจะใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะทุกคนน่าจะเดือนเดือนกว่าๆสองเดือนได้เลยเนาะ เย้ มีทั้งของกินของใช้ครบมากนะคะทุกคนต้องขอขอบคุณพี่แม็กซ์แล้วก็ เอฟ ซี หลายท่านนะคะที่คอยสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาแล้วก็คอย support ขนมวุ้นตลอดมานะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะยังไงก็เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะใครที่ผ่านเข้ามาก็ฝากกดตามให้กับสาวอุบลคนนี้ด้วยนะคะทุกคนขนมวุ้นก็เห็นในหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากให้ขนมวุ้นกลับไป อยู่ที่บ้านเนาะเป็นสาวน้อยบ้านนาไปใช้ชีวิตที่แบบว่า เรียบง่ายสบายๆเหมือนแต่ก่อนเนาะที่จริงขนมวุ้นอยากไปอยู่แบบนั้นมากนะคะทุกคนแต่ว่า ก็ ด้วยความที่อยากมีบ้านหลังน้อยๆสวยๆนะคะ ทุกคนไว้แบบไปอยู่ที่นาเนาะ ทุกคนลองคิดภาพดูนะคะ มีบ้านหลังน้อยเวลาที่ขนมวุ้นแบบทำคลิปหรือว่าอยู่อะไรแบบนี้ มันก็จะเสียงน้องแมว <laughs> มันก็จะง่ายขึ้นมากๆนะคะ ทุกคนผมอยากตื่นเช้ามาแล้วก็แบบเออทำมีวิวทำกับข้าวอะไรอย่างงี้ บ้านสไตล์แบบมินิมอลแต่งน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยขนมวุ้นไม่ได้จะทำหลังใหญ่นะคะ ทุกคนหลังที่แบบว่า น่ารักน่ารักไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็อย่างว่านะคะ ทุกคนสร้างบ้านเท่ากับบานปลายนะคะ ขนมวุ้นคิดไว้น่าจะไม่ต่ำกว่า สามแสนแน่นอนนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องเป็นกำลังใจคอยสนับสนุนให้ขนมวุ้นด้วยนะคะ <laughs> จะได้แบบกลับไปอยู่บ้านเร็วๆเนาะจะได้กลับไปทำคลิปสงบๆให้ทุกคนดูเร็วๆเนาะเราก็จะมาเดินทางไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับขนมวุ้นแล้วก็ช่วยแนะนำต่อแนะนำเพื่อนให้มาดูด้วยนะคะ ทุกคนเผื่อยอดวิวจะเพิ่มขึ้นเนาะเผื่อจะได้มีรายได้อีกทางหนึ่งนะคะ ทุกคนเวลาที่เราคอยเราจะได้ไม่ต้องนานจนเกินไปเนาะยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณตั้งแต่คนที่อยู่มาตั้งแต่เริ่มสร้างช่องแรกๆ หรือว่าคนที่เพิ่งมาติดตามวันสองวัน หรือคนที่เพิ่งแวะเข้ามาเห็นนะตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะถึงจะมาแบบผ่านหรือว่ามาแล้วอยู่เป็นสมาชิกช่องเลยยังไงก็ขอบคุณที่อย่างน้อยก็ได้แวะเข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขสมหวังดังที่ใจปรารถนา แล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองต้องการนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย